ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวฟิล์มโฟกัส เพราะว่า
เพราะว่า
ไปติดมา
แล้ว
จริงๆ ตอนแรกไม่ติดแล้วมันตีลังกาในห้องน้ำโอ้โห เป็นรอยแต่ดีจอไม่แตกตีละ
แล้วเอาเข้าไปทำไม
ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะ เพื่อระบายน้ำมันเป็นร่องระบายน้ำแล้วตรงนั้นแหละที่ไอ้แหลมๆเนี่ยไอ้เนี่ยปักเข้าไปแม่งเป็นรอยเลยเดี๋ยวให้ดูมันเป็นรอยตรงกลางนะตัวกล่องฮะ มันจะ warranty มันหลายอย่างอะดูดีอะนะ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาหรอกฮะ
คือมันราคามันแพงก็แพคเกจจิ้งก็ต้องดีหน่อย
ไม่รู้ว่าแพงไม่แพงนะครับ เพราะว่าเรารู้จักเราสนิทกันนะฮะ แกะยังไงวะไอ้เหี้ย วอยวอยเหมือนพวกเครื่องปริ้นอะ Epson Canon เนี่ยเขาจะมีวอยคือจะไปลอกเขาไม่ได้คือประกันว่าเป็นของแท้อ่านี่เขาจะบอกวิธีติดนะฮะ
อ่า ไม่มันจะรู้ว่ามีคนใช้เออ ภาษาไทยไหม
ภาษาอังกฤษบวกไทยซึ่ง
สมปนเปลงไป
ถึงจะไทยอังกฤษก็ไม่อ่านอยู่
ก็ดูรูปแล้วทำตามมันก็ได้
ฟิล์มกระจกมันไม่ได้ติดยากเหมือนฟิล์มไอ้ตัวนี้
ไอฟิล์มเนี่ยติดยากจริง
ติดยากแต่ว่ามันจะให้ feeling แบบมันจะไม่เงาไอ้กระจกมันจะเงากว่า
แต่ว่าแต่ผมว่า feeling การ touch อะยังไงสู้กระจกไม่ได้ไอไอยางยางมันจะจืดๆหน่อย
ครับ เนี่ยฮะออกมาข้างในก็จะมีฟิล์มอันนี้ฟิล์มติดมันจะไม่ติดเต็มตัวนะ มันจะติดแค่เห็นไหมเยอะอยู่นะแค่เว้นไอ้ตรงโค้งๆไว้นิด
ไอตัวที่แถมมากับไอไอยางยางนี่คือครบเลย
ครบ อ่าไหนวะ
เห็นไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แพคเกจจิ้งดีนะ
นี่ฮะอันนี้ก็ตัดทิ้งไปที่ออกมาเนี่ยฟิล์มของเขาเดี๋ยวเราจะไปทดลองนะเดี๋ยวเราขอไปติดแล้วไป test ก่อนข้างในอ่ะมันจะมีนี่ให้ผ้าอันนี้คือเช็ดนะตั้มลองจับดู พอฮะ
โอ้โหแตะนับวิได้เลยเอ้ยมีสกรีนโฟกัสด้วยนะ
ใช่คือเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่าไอ้ตัวนี้เป็นสติกเกอร์เอาไว้รอแปะปุ๊บแปะปุ๊บแปะปุ๊บให้ฝุ่นมันออกเขาก็ให้มาอันนี้เป็นรหัสลูกค้ากูไม่สนใจเอาละเดี๋ยวเราไปทดลองติดและใช้กันก่อนตัวนี้มันจะมีอ่า
แบรนด์ไงแบรนด์ ท้ายกระจก ประกันไม่ให้กระจกมันแตกเพราะมันแพง
ก็คือว่าเซตเนี้ยมีทั้งหน้าและหลังทีเนี้ยเราไปดูกันว่าใช้แล้ว
เดี๋ยวไป drop test กัน
โอเค
ครับ
อ่า จะเป็นยังไง ข้างหน้าเนี่ยใช้โฟกัสจากทดลองมาเนี่ยคุณภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัวแพงต้องบอกไว้ก่อนหนึ่งผมอ่ะทั้งแก๊งเราเลยจะไม่ติดฟิล์มกระจกเด็ดขาดเพราะอะไรแม่งเหนื่อยจริงๆนอกจากตัวแบบแพงอ่ะพันกว่าบาทซึ่งเราก็ไม่มีปัญญาซื้อแค่ฟิล์มมาละแผ่นละห้าสิบก็ไม่มีปัญญาซื้ออยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็เลยแบบเครื่องมันแพงก็เลยติดดีๆไว้หน่อยก็แล้วแต่ร้านเขาจะขายนะว่ากี่บาท
อันนี้มารีวิวเฉย
ใช่ก็คุณก็ไป search เอาว่ามันกี่บาทแต่เราจะไม่บอกว่ามันกี่บาทเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไปตีกันร้านอื่น <laughs> นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้มันจะบอกว่าเป็น เก้า เอส คือมันไม่ใช่ว่ารองรับแรงกระแทก
ๆความแข็ง
มันแข็งเฉยๆคือคุณอย่าไปใช้เกินแบบจริงๆถ้าเขาเคลมอะไรอย่าไปไปทำตามที่เขาเคลม
คือ limit มีสิบระดับครับระดับสิบก็คือเพชรอ่าระดับเก้าก็เป็นพวกเนี่ยพวกวัสดุกงแก้วอะไร
ครับ แต่ว่า เราต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณอย่าไป test drop อะไร
อย่าอย่า
มันป้องกันแบบพวกรอยได้นิดหน่อย หรือว่าการตกเนี่ยไอเนี่ยมันจะโดน
มันจะโดนก่อน
โดนโดนหน้าฟิล์มก่อน
แล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าบางคนบอกว่าไปติดฟิล์มแล้วฟิล์มแตกหล่นแล้วฟิล์มแตกแล้วไปบ่นว่าฟิล์มแพงคุณรู้หรือเปล่าว่าฟิล์มแตกเปิดจอแตกเพราะว่าฟิล์มแตกมันถือว่าฟิล์มรับแรงกระแทกแทนจอคุณ
มัน ใช่ครับ รับแรงกระแทก แต่ก็ต้องดูด้วยว่าตกแบบไหน
ใช่
ไม่ใช่ว่าคือดวงคุณไม่เหมือนกับพวกเราหรอกบางทีคุณตกแล้วฟิล์มไม่แตกก็ได้
อืม
ข้างในอาจจะแตก คือมันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่มุมที่องศาแต่อันเนี้ย test มาแล้ว
ใช่ อ่า ด้วย
<laughs> แตกสองข้างเลย
เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนตอน drop test ไว้นะ
เพราะว่าเรา drop บ่อยมาก
<laughs>
คือผมอะเป็นอะไรไม่รู้สองวันมานี้แบบไม่สติไม่อยู่กับร่องกับรอยเพราะไม่ได้นอนเลย
ซุ่มซ่าม
แล้วแบบทำโทรศัพท์ตกบ่อยมาก ตกแบบปุกปักปุกปักปุกแตกฮะสองด้านเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับ ไอ้ตัดสินจ่ายไหม
ห้าร้อยเกมละห้าร้อยแตกทั้งมุมทั้งอันนี้ด้วย แต่พูดถึง feeling ก่อน
คือมันมันจะต่างกับกระจก
มันจะต่างกับไอ้ฟิล์มกระจกแบบ
อ่ะฟิล์มกากๆเอาไปดูในฟิล์มกาก
อันนี้ฟิล์มกากมันฟิล์มกากมันเป็นยังไงมันจะเงา
ๆมันจะหนาใช่มันจะเงามันจะหนา
ด้วย หนึ่งหนาสองแม่งเงามาก เงาจนกูคิดว่าเป็นกระจกสองหน้ากูเนี่ยเห็นไหมฮะความเงา มันเงาคือตั้ม
มันต่างกัน
ไม่ใช่โทรศัพท์แล้วอันเนี้ยคือกระจกชัวร์ๆมันเงาวุบวิบแล้วมันจะบดบังทัศนียภาพในการมองจอ มันจะหงุดหงิดแต่นี่คือเงาไม่เยอะเท่าเนี่ยมันจะเงาน้อย
ใช่
แล้วก็
feeling การทัช
ใช่ feeling การ touch ก็ต่าง feeling การ touch ก็ดี ถ้าเกิดเมื่อก่อนเราแปะฟิล์มกระจกที่เป็นร้อยกว่าบาท มันจะเหนียวติดมือ ไม่รู้มันเป็นลาดยางมาต่อยมาตอนไหน
แต่ว่า
มันเหนียวจริงนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ดันเคสเนี่ยไม่ดันเคส แต่ต้องดูด้วยว่าคุณใช้เคสอะไร
อ่า
เคสเป็นยี่ห้อนี้นะฮะให้ตั้มถ้าเกิดคุณมีขอบที่มันประมาณเนี้ยมันไม่ดันผมใส่มาหลายวันแล้วนะฮะ
อันนี้คือจอคุมจอแบบ full เลยไม่ดัน
ใช่แบบ full สาม ดี full full metal full party เห็นไหมฮะว่ามันไม่ดัน เห็นไหมว่าขอบฟิล์มกับขอบเคสเนี่ยถ้าคุณใช้เคสประมาณนี้มันไม่ดัน ซึ่งดีความหนาก็ไม่ได้หนามาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณถอดเคสแล้วจับมันยังเขื่องเพราะว่ามัน
ขอบ
ใช่มันเป็นขอบ
มันเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าให้ดูขอบกับไอ้พวกแบบฟิล์มอันละไม่กี่บาทเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูอ่ะอันนี้ดูความหนาของขอบนะครับ
อ่ะดูความหนาของขอบ
คนละเรื่องเลย
อันนี้ถูกแบบถูกนะ
อ่า
นี่ความหนาครับ อันนี้เหมือนเล็บตีนเลยนะฮะ <laughs> นะ
ที่หนาจริง
เหมือนเล็บเท้าเวลาเราตัดอะเหมือนเลย
ใช่ หนามาก
เอาออกไปกระหลงโค้งมาก เดี๋ยวตั้มจะล่อแล้วนะขายเครื่องได้ ทีเนี้ยเราทำ test เนี่ยสองสามรอบนะครับ จะมาแกะดูมันแตกที่จอหรือแตกที่ฟิล์มสดๆ เพราะเมื่อกี้มันหล่นอีกรอบนึงคือแตก
เอา test ให้ดูความแข็งก่อนก็ได้อะ
มันเงา มันน่าจะเห็นได้ง่าย เนี่ยนะฮะ ความเงา ใช้กุญแจขีดเนี่ยนะ
เป็นรอยไหม
ดูกล้ามดูกล้ามพี่
กาวมันน้อยนิด
คือโต๊ะสั่นนะเอาจริง ๆ มันไม่ได้ขูดอย่างนี้หรอก มันมาในกระเป๋ามันก็
กึกกักกึกกัก
เนี่ยอย่างเงี้ยจริงป่ะแต่นี่คือกูแบบตั้งใจขูดมาก
อ่ะอันนี้อันนี้ฟิล์ม
กูกะแบบทำลายแบรนด์เขาเลยนะเนี่ย กูขูดแบบโอเค จากที่สายตาแหลมคมของพญาเหยี่ยวดูแล้วเนี่ย
ผลคือ
ไม่เห็นสรุปไม่เกิด อันนี้แค่กุญแจ
อันนี้อันนี้เคลมมา เก้า เอช เหมือนกัน
นี่ เก้า เอช
อ่า
ความแข็งอาจจะได้แต่ไอ้นี่แม่งไม่ได้แล้วความไอ้เนี่ยความทัดความเนี่ยแม่งไม่ได้แล้ว
ความหนา
ไม่มีนะฮะ
อืมจบ
ไม่มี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 
เนี่ย
ก็ <coughs> จากที่ test ดู
ครับ
มันไม่เกิดรอยง่ายแต่ความแตกต่างคือ feeling โคตรต่างแล้วก็ความที่มันเหลือบแสงเนี่ยต่างกันมากไอ้ตัวนี้เหมือนจะเอากระจกมาแปะ
ละเรื่อง กระจกนี่คือกระจกเงานะ
เอออันนี้พอยังแบบเห็นอันนี้อยู่นะฮะ
คุณภาพคุณภาพทรายคุณภาพอะไรที่เวลาทำมันต่างกันเยอะ
ใช่ แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันไม่ได้เว้นช่องรูกล้องคุณต้องไปดูมันอาจจะพัฒนาเว้นช่องรูกล้องใช่แต่คือไม่เว้นคือดียังไงก็คือปกป้องไม่ให้กล้องหน้าคุณแตกด้วยจริงไหมฮะใช่ครับถ้าเว้นไว้คุณก็อยู่ที่คนน่ะแต่ถ้าถามว่ามันปกป้องเต็มไหมคือเต็มอันนี้อยู่ที่คนชอบถ้าเกิดคุณชอบแบบเต็มเต็ม
ซีรีส์หลัง ก็ดีไป
ก็ดีแบบว่าไม่ได้แบบว่าเสียวแบบโดนรอยขูดไปขูดกล้องอย่างเงี้ยคุณก็ติดไปเนี่ยคือคือคือดีที่มันสะท้อนอย่างนี้เพราะว่าเราจัดไฟนะจริงๆมันไม่ได้ขนาดนี้ทีนี้จะมาแกะกันครับคุณตั้มแตกที่จอหรือที่ฟิล์มนี่แกะ
ถ้าแกะเนี่ยมันจะมันจะเริ่มแตกนะ
นี่ฮะที่ฟิล์มนะฮะดูฮะ แกะครับ
อ่า
ออกมาครับ สรุปว่าจอผมไม่แตกนะฮะ ตบมือถือว่าใช้ได้เลยกูแกะมาแตกหมดเลยทีนี้ <laughs> ปกติอ่าปกติเหมือนเวลาคุณซ่อมจอคุณแกะจอมามันก็แตกเนี่ยฮะโฟกัสรุ่นนี้แหละก็ไปหาซื้อเอาไม่รู้นะนี่ผมใช้ผมว่ามันโอเคเลยแหละกับราคาหนึ่งมันทัดลื่นเพราะไปใส่ตัวสองร้อยหรือที่เขาขายกันร้อยแปดสิบ
มันเป็นปกติ มันก็แตก อืม
สองร้อยอ่ะ
โอ้โหคนละเรื่อง
คุณเพิ่มเงินอีกนิดนึงดีกว่าทัดแม่งคนละเรื่องแม่งลื่นอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้แบบแบรนด์มันก็ได้แล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่งฮะโฟกัสแบรนด์คนไทยสนับสนุนคนไทยก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวฟิล์มโฟกัสแบบ
เออ สนับสนุน
mix and ไม่ match ด้วยนะฮะก็เครื่องแพงๆคุณติด
เครื่องสามหมื่นไปลงทุนกับฟิล์มหน่อย
เขาให้เรามาสองร้อยเลยนะ <laughs> รีวิวให้ก็เราไปติดมาครับก็เนี่ยใช้งานจริงๆเป็นอย่างนี้แหละว่าอย่าเอาอ้างอิงเป็นทุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคือมันไม่เหมือนที่คุณใช้บางทีคุณตกองศาอะไรมันไม่โดนนี่คือกูออกตัวกันเลยเดี๋ยวแม่งมาโบยว่าโอ้พี่แม่งบอกแข็งแรงแม่งไม่แตกไม่ใช่มีสิทธิ์เหมือนกันแต่ว่ามันก็ป้องกันได้ประมาณผมตีให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เออเดี๋ยว อืม
อีกอย่างมันทัดลื่นที่ต้องเน้นอ่ะอีกอย่างตัวนี้ไม่ได้แพง
ครับ
ถ้าถ้าเทียบในตลาดตอนนี้ก็ถ้าเตรียมติดก็เป็นพันก็มีแปดร้อยห้าร้อยแปดร้อยพันหนึ่งพันสองแต่แต่ผมว่าตัวเนี้ยได้ได้เลยแหละสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสำหรับฟิล์มโฟกัสสองตัวข้างหน้า
ครับแพงนะ
gadget
เยอะ
เยอะว่ารีวิวทุกอย่างนะเนี่ยซื้อพัดลมเซเว่นเซเว่นมารีวิว
หม้อหุงข้าวกำลังจะตามมาตู้เย็นรอมาส่ง
ใช่ ครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I wanna be your co-pilot.